กาศบึงหนองบอนนะครับ วันนี้อากาศดีครับ สดชื่น มาเที่ยวกันได้นะครับเพื่อนๆ มีกีฬาทางน้ำด้วย นั่นนะครับ มีพายเรือคายัก มีวินด์เซิร์ฟ มีเรือใบ มาเล่นกันได้นะครับ นี่ครับ สวยงาม อันนี้ก็มาเกาะกลางนะครับ บรรยากาศ สวยนะครับ ติดตามกันได้นะครับ